หลังจากที่วันก่อนเราได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการหยุดจำหน่ายชั่วคราว Toyota Hilux รุ่นยอดนิยมในตลาดออสเตรเลีย อันเนื่องมาจากปัญหาการขาดแคลนชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์ที่โรงงานในเมืองไทย ที่น่าจะส่งผลกระทบกับการจำหน่าย Hilux Revo ทั่วโลกไม่มากก็น้อย แต่ในฝั่งเมืองไทยยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ และเราได้พูดถึงโอกาสทองของ Isuzu ที่น่าจะใช้ช่วงเวลานี้ในการกระตุ้นยอดขายในช่วงเวลาที่คู่แข่งสำคัญเพลี่ยงพล้ำ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่า Isuzu ก็ได้รับผลกระทบจากปัญหาการขาดแคลนชิ้นส่วนบางอย่าง เช่นเดียวกับ Toyota จึงต้องนำชิ้นส่วนที่มีอยู่อย่างจำกัด ไปใช้ในรุ่นที่สำคัญกว่า จนนำมาสู่การแก้ปัญหาที่นำจุดด้อยมาเป็นจุดเด่น ด้วยการเปิดตัวรุ่นย่อยใหม่ ที่มีการตัดออปชั่นบางอย่างออกไป แล้วลดราคาจำหน่ายลงมา เพื่อที่จะรักษาระดับยอดขายรถยนต์ในภาพรวมเอาไว้ ซึ่งทั้ง D-Max และ MU-X มีการเพิ่มรุ่นย่อยใหม่เข้าไปทั้ง 2 รุ่น สำหรับรุ่น D-Max จะมีเพียงรุ่น Highlander เท่านั้นที่มีการเปลี่ยนแปลง ด้วยการเพิ่มรุ่นย่อย Smart เข้าไปในรุ่น M ทั้งรุ่นเครื่องยนต์ 1.9 และ 3.0 ลิตร ซึ่งเป็นการลดสเปคลงจากรุ่นย่อย M เกียร์อัตโนมัติ พร้อมลดราคาลงไป 10,000 บาท โดยออปชันที่ถูกตัดออกไปได้แก่ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitoring และระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ Rear Cross Traffic Alert โดยราคาทั้งสองรุ่นย่อยใหม่มีดังต่อไปนี้ รุ่น D-MAX Highlander 1.9 DDI M Smart เกียร์อัตโนมัติ ราคา 130,000 บาท รุ่น D-MAX Highlander 3.0 DDI M Smart เกียร์อัตโนมัติ ราคา 154,000 บาท สำหรับรุ่น MU-X ก็เป็นไปในลักษณะเดียวกัน โดยมีการเพิ่มรุ่น Smart เข้าไปในรุ่นย่อย Elegant โดยมีการตัดออปชั่นออกไป เช่นเดียวกับรุ่น D-MAX และลดราคาลงไป 10,000 บาทเช่นกัน ซึ่งราคาทั้งสองรุ่นย่อยใหม่มีดังต่อไปนี้ MU-X 4x2 1.9 DDI Elegant Smart เกียร์อัตโนมัติ ราคา 1,349,000 บาท รุ่น MU-X 4x2 3.0 DDI Elegant Smart เกียร์อัตโนมัติ ราคา 1,394,000 บาท และนั่นทำให้มีรุ่นย่อยใหม่ เพิ่มเข้ามาใน line-up ของทั้ง D-Max และ MU-X รวม 4 รุ่นด้วยกัน โดยรุ่นอื่นๆ ยังมีการจำหน่ายดังเดิม และยังไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ชาญฉลาด เพราะนอกจากจะสามารถรักษาจำนวนสต็อกรถยนต์รุ่นสำคัญเอาไว้ได้แล้ว ยังเป็นการสร้างตลาดใหม่สำหรับคนที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้งานฟีเจอร์ทั้งสองอย่าง ในราคาที่ต่ำลงมา อย่างไรก็ตาม ในอนาคต เรายังไม่สามารถบอกได้ว่า การขาดแคลนชิ้นส่วนเหล่านี้จะกินเวลายาวนานแค่ไหน และบริษัทจะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้จนถึงเมื่อใด จะมีการเพิ่มรุ่นย่อยและลดสเปคในรุ่นอื่นๆ ตามมาอีกหรือไม่ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ